ผลตอบรับดีมาก ๆ จนเราได้รับรางวัลการันตีคุณภาพ Product Innovation สอง ปีซ้อน Product of the Year รางวัล Thailand Top เอส เอ็ม อี Award นะคะ จากคณาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
วันนี้พูดคุยคุณเป้นะฮะวัจนารื่นพิทักษ์ครับผู้ก่อตั้งแบรนด์ วาย แปด ฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่หนุ่ม
ต้องถามแบบนี้ วาย แปด นี้โอ้โหได้ยินแบบดังมากๆนะฮะที่สำคัญที่สุดเห็นบอกว่ามีรางวัลการันตีแล้วก็มีหลายคนเนี่ยชื่นชอบมากยังไงที่มาที่ไปลงรางวัลอะไรต่างๆนานาอยากให้แนะนำหน่อยฮะ
ณตอนนี้ วาย แปด เราเดินทางเข้าปีที่ สอง แล้วค่ะ สินค้าถูกกระจายถึงคนที่เขามีปัญหาผิวเนี่ยเป็นล้านล้านชิ้น ผลตอบรับดีมาก ๆ นะคะ จนเราได้รับรางวัลการันตีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็น Product Innovation สอง ปีซ้อน Product of the Year รางวัล Thailand Top เอส เอ็ม อี Award จากคณาจารย์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
อยากเห็นลองทดลองให้ดูหน่อยได้ไหม
ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเซรั่มนะคะ ตัวเซรั่มเนื้อมันจะเบามากๆนะคะ
โชว์ให้กล้องดูนิดนึง
นี่ก็คือจะเป็นสัมผัสของเนื้อเซรั่ม
อันนี้คือเป็นเซรั่มนะฮะให้ดูอ่าโอเค
อันนี้เนื้อครีมนะคะ เป้ส่งตัวสินค้าเนี่ยไปทดลองกับสถาบันการันตีผลลัพธ์ Skin Control นะคะ
สมิธคอนโทรลนะครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นสถานที่ที่เรียกว่ามามาตรฐานสูงจริงๆนะฮะ
แล้วก็ส่งไป test กับสถาบันแพทย์ผิวหนังที่ประเทศญี่ปุ่น Dermatologist Test จนกระทั่งเราได้รับใบ cer จากทั้งสองสถาบันนะคะ
ครับอ้าวโอเคขอโปรโมชั่นหน่อยครับ
มารายการโหนกระแสทั้งทีนะคะ เพียง ห้าร้อย ชุดเท่านั้นนะคะ จากราคาปกติ สองพันหกสิบ บาท วันนี้ สอง ชิ้นนี้นะคะ เซรั่มเคลียร์ผิว และตัว Glow Overnight Cream ตัวนี้นะคะ แปดร้อยแปดสิบ บาท มีเพียง ห้าร้อย ชุดเท่านั้นค่ะ หรือจะติดต่อ